มา เอร้อยนะครับ เอร้อยนะครับ แก้อักเสบครับ เข็ม เข็มที่สองนะครับ เข็มแรกหายแล้วนะครับ เพื่อ เพื่อความชัวร์ครับวันนี้ ขอฉีดอีกหนึ่งเข็มนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ แม่ตองสามครับ ตัวนี้ครับ ชื่อ เจ้าตองสามครับ หลังจาก ไข่แล้วก็ ไอ้มดลูก นะครับ มดลูกทะลักออกมาเลยนะครับ ตอนนี้กลับเข้าอู่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เวลาอยู่ อยู่วันที่สิบเจ็ด หนึ่งอาทิตย์นะครับ รักษาหนึ่งอาทิตย์กว่าจะกลับมาสมบูรณ์นะครับ ไม่ให้ทานเยอะครับช่วงนี้ครับ เดี๋ยวจะมีปัญหาครับ ทานน้อยๆพอครับ สวัสดีครับ มาอัปเดตอาการของ แม่ตองสามครับ หลังจาก ไข่แล้วนะครับ เกิดริดสีดวงทะลักออกมาครับ นะครับ ไม่ยอมเข้ารูนะครับ เป็นอาการนี้อยู่ประมาณ เจ็ดวันนะครับ หลังจาก ฉีดยาแก้อักเสบ เอ ร้อยไปหนึ่งเข็มนะครับ ฉีดไปประมาณ ศูนย์จุดห้า ซีซี นะครับ ไปไหนละ นะครับ ดูอาการตูดนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้อาการก็ดีขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ คาดว่า อีกหนึ่งอาทิตย์คงหายดีนะครับ คง ให้ลูกไม่ได้แล้วนะครับ วันนั้นไข่ออกมาหนึ่งใบนะครับ ไข่ออกมาหนึ่งใบนะครับ แล้วก็พยายามไข่อีกนะครับ สุดท้ายก็มีปัญหาเกี่ยวกับ เกี่ยวกับรังไข่นะครับ มีปัญหาเกี่ยวกับ รูทวารนะครับ รูตูดนะครับ โอเคครับ จบครับแม่นี้ ต้องรักษาตัวอีกเป็นปีนะครับ จะลองผสมอีกหนึ่งครั้งนะครับ ปากสีงานะครับเท้าสีงานะครับ ความเด่นของไอตัวนี้นะครับ ปากเท้าสีงาสวยงามไหมครับ อ่า โอเคนะครับเหลืองหางขาวพัฒนานะครับ ของ เอส เจ พี Boxing นะครับ ฝากติดตาม ผลงานด้วยนะครับ ผลงานการเพาะ ลูกเพาะดูครับว่าจะสวยออกมาถึง แชมป์ถึงสนามแข่งขันหรือเปล่านะครับ นะครับเหลืองหางขาวปีที่สอง นะครับ นะครับปีที่สองนะครับ เพิ่ง เลี้ยงมาได้เข้าปีที่สองครับไหนดูดูตูดอีกทีดิ แม่ตองสามหันตูดมาหน่อย หันตูดมาให้ ผู้ชมดูหน่อยครับ นะครับ ไม่ยอมครับไม่ยอมครับ พยายามจะไม่ให้ข้าวเยอะนะครับอ่ะลืมบอกไปนะครับ ช่วงเวลาที่ ที่ไส้มันนะครับที่ภาษาเหนือมันมันบอกว่าไส้ ไส้ง่วนของมันนะครับทะลักออกมาประมาณ ออกนอกตูดมาประมาณ กี่วันอะสิบเอ็ด หกวันนะครับหกวันนะครับ พึ่งเข้าไปในตูดวันนี้วันแรกครับ ระหว่างนั้นก็มีไข่แตก ไหลเยิ้มออกมาตลอดครับ อาการของมันนะครับ ระหว่างนั้นนะครับไข่มันแตกครับ แตกในท้องครับ ก็ไหลเยิ้มอยู่ตลอดนะครับ วันนี้อาการดีขึ้นครับอ่ามาดูครับ มาดูครับอ่าอาการดีขึ้นนะครับ อาการรังไข่ดีขึ้นครับ อ่า ดีขึ้นนะครับตอนแรกทะลักออกมาตามรูปนะครับ โอเคนะครับดูแลกันไปครับ โอเคครับฝาก คลิปนี้ด้วยนะครับ เทคนิคของผมที่รักษาตัวนี้ก็มาจาก พรรคพวกที่บอกมานะครับบอกว่าอย่าให้มันกินอาหารเยอะนะครับ ผมก็งดอาหารเลยนะครับ ให้กินแต่ ขนมน้ำตาลของ ของอะไรสวิตเกมครับอ่าให้กินน้ำตาลกับ กับน้ำสองอย่างนะครับไม่ให้กินข้าวเพิ่งกินข้าววันแรกนะครับ นะครับ ให้กินข้าววันแรกข้าวกับลำนะครับ วันแรก นะครับดูอาการว่าพรุ่งนี้จะขับถ่ายได้หรือเปล่านะครับ โอเคครับฝากติดตามนะครับว่าแม่ตองสามนะครับ เอส เจ พี Boxing นะครับ จะกลับมาสมบูรณ์หรือว่าจะ จุดจุดจุดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมตัวเนอร์ครับสวัสดีครับผม